เริ่มต้นคลิปในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวในส่วนของการถอนเงินให้ดูกันก่อนละกันนะครับตามจริงแล้วเนี่ยในแอปนี้นะครับการถอนเงินเนี่ยจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนสายฟรีก็สามารถสมัครเนาะเพื่อรับชิปนะครับมูลค่าเจ็ดบาทนะครับใช้ในการเล่นเกมในแอปนี้ได้นะครับอันนี้ก็ของผมเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับน่าจะทำการ ถอนไปค่อนข้างหลายรอบนะครับมาเลยปรับยอดตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะแอปนี้ก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่ผมใช้เล่นเกมในเวลาแบบว่าว่างๆนะครับทุกคนโอเคการถอนเงินก็กดตกลงไปเลยนะครับอ่ะสองร้อยบาทนะครับกดตกลงไปนะครับอ่าคราวนี้นะครับรายละเอียดการถอนโนก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็รอเงินเข้านะไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับ คนไหนที่สนใจนะครับแอปนี้เดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์เนาะไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับก็สามารถกดจากลิงก์นะไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปได้เลยนะครับจากนั้นก็ใช้ในส่วนของ Facebook ในการล็อกอินเข้ามาคราวนี้หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผู้ใช้งานใหม่เนี่ยจะได้ จะมีในส่วนของกิจกรรมการเช็คอินรายวันนะครับทั้งหมดห้าวันติดโนจะได้อยู่ที่เจ็ดบาทนะครับ สำหรับชิปในแอปนี้นะครับทุกๆ หนึ่งหมื่น ชิปจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับนอกจากที่เราจะสามารถเช็คอินรายวันห้าวันเพื่อรับเจ็ดร้อยชิปแล้วใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยสามารถมากดรับชิปเพิ่มได้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับด้านมุมมุมบนด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับจากนั้นให้กดไปที่คำว่าข้อมูลนะครับเสร็จแล้วให้ทุกคนเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีคำว่ารหัสแรกอยู่นะครับช่วงด้านล่างๆสีเหลืองส้มนะครับก็กดไปเลยนะในส่วนของรหัสแรกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบรหัสไว้ให้แล้วกันนะครับรหัสตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถไปขอจากแอดมินโดยตรงได้นะครับหรือว่าคนไหนที่ขี้เกียจไปขอนะครับก็สามารถใช้รหัสนี้ได้เลยนะผมเคยถามแล้วนะครับว่ามันเป็นรหัสเดียวกันเนาะก็สามารถกรอกรหัสตรงนี้เพื่อรับชิปเพิ่มได้เลยนะครับ แล้วคราวนี้นะในส่วนของการเล่นเกมในแอปนี้เนี่ยผมก็น่าจะไม่ได้มาสอนทุกคนเล่นนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะเล่นเป็นอยู่แล้วนะครับแอปนี้นะครับก็มีการฝากด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะอาจจะฝากหรือไม่ฝากก็ได้นะครับก็แนะนำนะถ้าเกิดเป็นสมาชิกที่จะเข้ามาหาเงินฟรีนะครับก็สามารถรับชิปเช็คอินรายวันห้าวันตรงนั้นนะรับชิปมาเจ็ดบาทแล้วก็อาจจะไปเล่นเกมในแอปนี้ก็ได้นะครับคนไหนที่ เล่นได้สะสมครบหนึ่งร้อยนะครับการจะถอนเงินถอนอย่างไรใช่ไหมครับให้ทุกคนเนี่ยสังเกตด้านล่างนะมันจะมีฟังก์ชันคำว่าถอนเงินอยู่นะให้เรากดจิ้มไปเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆแต่ละคนจะต้องทำการผูกบัญชีเนาะเพื่อใช้ในการถอนเงินก่อนนะก็เป็นพวก ธนาคารเลขที่บัญชีนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลที่ใช้ในการรับเงินนะครับเสร็จแล้วการถอนเงินของเว็บนี้นะครับมันจะเริ่มต้นที่ สิบ เค นะทุกคนจะเริ่มต้นที่ สิบ เค นะครับตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าผมเนี่ยทำการถอนหลายข้อหลายรอบนะครับมันเลยปรับเป็น ยี่สิบ เค นะครับ สิบ เค หรือว่า หนึ่งร้อย ชิปนะครับจะมีมูลค่าเท่ากับ สิบ บาทนะครับแต่ว่าเจ้าตัวแอปนี้เนี่ยเขาจะมีกิมมิคหรือว่าเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับก็คือทุกครั้งที่เราทำการถอนเงินเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทนะเราจะต้องมีชิปนะครับเหลืออยู่ในแอปอยู่ที่ ห้าพัน ชิปนะครับเป็นชิปคงค้างในแอปนะก็คือต้องมี อย่างน้อยสำรองในบัญชีเนี่ย ห้าพัน ชิปนะครับหรือว่า ห้าสิบ บาทสำรองไว้นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะให้เราเนี่ยเอาชิปที่เหลือตรงนี้เนี่ยกลับมาเล่นเกมในแอปเขาอะไรประมาณนี้นะครับเขาไม่อยากให้เราถอนออกไปหมดนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนไหนที่สนใจนะครับในส่วนของสลิปการถอนเงินเดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ อ่าคนไหนที่สนใจจะลองเล่นอ่าเก็บฟรีอะไรพวกนี้ก็ลองดูได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ผมใช้เล่นเกมในเวลาว่างๆนะครับที่สามารถทำเงินได้นะแต่ว่าคำเตือนนะทุกคนต้องตัดในส่วนของความโลภออกไปนะคราวนี้ก็ คนไหนที่จะเติมเงินเข้ามานี่ก็ ลองพิจารณาดีๆอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามีความโลภเข้ามาเกี่ยวเนี่ยเพื่อนๆอาจจะ เสียเงินไปได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะฝากไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ